สวัสดีค่ะ ครูแหม่ม นางสาวนมลวงจันทร์ ครูประจำชั้น ปฐมวัยอายุ 3 ปี ห้อง 1
สวัสดีค่ะ ครูทัศน์ นางสาวทัศนีทองแท้ เป็นครูประจำชั้นปฐมวัย อายุ 3 ปี ห้อง 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะครูแตงกวา นางสาวประดับใจจุนวังโส คุณครูประจำชั้นปฐมวัยอายุ 3 ปีห้องที่ 3 ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในจังหวัดระยองของเรานี้นะคะ ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็น จึงได้จัดทำการเรียนการสอนออนไลน์ โดยคุณครูประจำชั้นนะคะ จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ และจะส่งให้ผู้ปกครองในไลน์ห้องค่ะ
นิ้วโป้งหนึ่งนิ้ว นิ้วโป้งสองนิ้ว ขยับไปมา ลันลันลา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ อุ๊บ
นิ้วชี้
หนึ่งนิ้ว นิ้วชี้สองนิ้ว ขยับไปมา ลันลันลา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ
นิ้วกลาง
หนึ่งนิ้ว นิ้วกลางสองนิ้ว ขยับไปมา ลันลันลา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ อึ๊บ
นิ้ว
นิ้วนางหนึ่งนิ้ว นิ้วนางสองนิ้ว ขยับไปมา ลันลันลา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ อึ๊บ นิ้วก้อยหนึ่งนิ้ว นิ้วก้อยสองนิ้ว ขยับไปมา ลันลันลา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ
นิ้ว
นิ้วทั้ง10 นิ้ว นิ้วทั้ง10 นิ้ว ขยับไปมา ลันลันลา ลันลันลาพาให้เราสุขใจ
นิ้วทั้ง10 นิ้ว
นิ้วทั้ง10 นิ้ว ขยับไปมา ลันลันลา ลันลันลาพนมมือสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กห้องคุณครูแหม่มห้องคุณครูพัฒน์และห้องคุณครูแตงนะคะ วันนี้นะคะครูแตงกับครูแหม่มมีกิจกรรมจะมาสอนเด็กๆนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะเดี๋ยวครูแตงจะให้คุณครูแหม่มเนี่ยจะอ่านปริศนาคำทายให้เด็กๆฟังกันก่อนว่า ของที่ครูแตงจะนำมาให้เด็กดูในวันนี้เป็นอะไรใช่ไหมคะครูแหม่ม
ใช่ค่ะครูแตง
เดี๋ยวครูแหม่มจะเริ่มอ่านปริศนาคำทายแล้วนะคะ
เดี๋ยวลองฟังกันนะคะ แล้วช่วยกันทายซิว่าที่ครูแหม่มจะอ่านให้ฟังเนี่ย ของในกล่องอันนี้มันเป็นอะไร ลองทายดูสิว่า ตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางราก ฉันไม่มีปากพูดไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไหวเอ็นไปเอ็นมา เรามาช่วยกันเปิดดีกว่าค่ะครูแตง
หนึ่ง
สอง
สาม
โอ้โห ต้น อะไรคะ
มันคืออะไรคะคุณแม่
ต้นไม้
เอ๊ะแล้วต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ต้นมะเขือ
โอ้ ต้นมะเขือ
เอ๊ะแล้วข้างๆครูแตงมีต้นอะไรอยู่คะ
อุ๊ยเดี๋ยวคุณแตงขอฝากคุณแหม่มไว้ก่อนนะคะ อุ๊ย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 
ขออนุญาตเอาอันนี้ลงก่อน
อุ๊ย ต้นเหมือนกันเลยค่ะคุณแหม่ม
อุ้ยเหมือนกันเลย
ใบเหมือนกันเลยเอ๊ะ
เดี๋ยวเราวางสิคะ เอ๊ะแต่ครูแหม่มว่า ต้นเนี้ย
มันเป็นยังไงกว่านะ
มันใหญ่กว่าต้นนี้นะคะ
อ๋อ ต้นนี้
เล็กใช่
แล้วคุณแตงแอบเห็นอย่างนึงค่ะคุณแหม่ม
เห็นอะไรคะ
ลูกมะเขือสองอันเนี้ยมัน
โอ้ ลูกมะเขือก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเอ๊ะ ครูแตงเห็นต้นไม้สองต้นนี้แล้วครูแตงนึกถึงเพลงที่เด็กๆทุกคนต้องร้องได้แน่ๆเลย
เพลงอะไรคะครูแตง
Big and Small ค่ะครูแหม่ม เดี๋ยวเรามาร้องไปด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ
เด็กๆพร้อมหรือยังช่วยกันร้องเสียงดังๆนะคะ ถ้าใครร้องเพลงนี้เสียงดังช่วยให้คุณแม่ช่วยถ่ายส่งมาให้ครูแหม่มกับครูแตงครูทัศน์ดูด้วยนะคะ
อ้าวพร้อมหรือยังคะ อ้าวถ้าเตรียมค่ะ
ทุกคนเตรียมนะคะ
1 2 3
Big and small Big and small Big and small and small and big
อีกรอบนึงนะคะ
Big and small Big and small Big and small and small and big
เอ๊ะ อ้าวคุณครูแหม่มเราลืมสอนคำศัพท์เด็กๆแน่เลยค่ะ
อ๋อ ใช่วันนี้ครูแหม่มมีคำศัพท์ด้วย
เอ๊ะ
เอ๊ะคำศัพท์
Big คืออะไรนะคะ
Big
คือ
Big คืออะไรคะ
คืออะไรคะ
ใหญ่
ใหญ่ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่
ใหญ่
เอ๊ะครูแหม่มคะแล้วอีกคำหนึ่งนะคะ small คืออะไรคะ
แปลว่าเล็กค่ะ
เล็กนี่นะคะเด็กๆเห็นไหมต้นไม้สองต้นนี้มีขนาดที่ไม่
เหมือนกัน
ต้นนี้เป็นยังไงคะ
เล็
เล็ก ภาษาอังกฤษคือ
Small ค่ะ
แล้วก็มีก็คือ big คือ
ใหญ
ใหญ่
่
เอ้ยครูแหม่มคะครูแตงแอบเห็นครูแหม่มมีสีกับมีใบกิจกรรมให้เด็กๆทำเอ๊ะครูแหม่มจะให้เด็กๆทำอะไรคะ
อ๋อ วันนี้ครูแหม่มก็มีกิจกรรมอะไรนะใบงาน ให้เด็กๆช่วยกันเปิดดูที่เล่มใบงานนะคะ
นี่ค่ะ
เปิดไปดูซิว่าใบงานที่เหมือนครูแหม่มเนี่ยที่เป็นรูปต้นไม้ แล้วก็มีรูปอะไรคะเนี่ยครูแตง
Apple
แอปเปิลอยู่ข้างใน แต่ทีนี้ครูแหม่มก็จะให้เด็กๆเดี๋ยวครูแหม่มอ่านคำสั่งให้ฟังก่อน เขาบอกว่าให้ระบายสีภาพต้นไม้ เดี๋ยวครูแตงช่วยครูแหม่มติดให้หน่อยนะคะแต่ทีนี้ครูแหม่มอยากรู้ว่าใบไม้ต้องสีอะไรคะลูก
ได้ สีอะไรนะ
สีอะไรนะ
อ๋อครูแตงรู้แล้ว สีเขียว ภาษาอังกฤษคืออะไรนะคะ
อ๋อ green
Green เขียว green สีเขียว
เขียว
เดี๋ยวคุณครูแหม่มจะทำให้ดูนะคะ
เดี๋ยวครูแหม่มจะค่อยๆระบายให้ดูนะคะ
เดี๋ยวคุณครูแตงช่วยจับนะคะ อุ๊ยคุณครูแหม่มเราต้องแอบบอกเด็กๆไหมว่าเราต้องจับดินสอยังไง
วิธีการจับดินสอสี ให้เด็กๆทำจับแบบนี้
ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวจับนะคะ
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้
จระเข้งับดินสออยู่
งับมาที่ดินสอ แล้วก็ใช้น้ำหนักมือแรงๆกดลงไปให้สีชัดๆ
เด็กกดแรงๆนะ ครูแหม่มถ้าเด็กกดเบาๆสีจะเป็นยังไงคะ
แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะคุณแตงเห็นไหม
ไม่สวยเลย
ไม่สวยเลยครูแหม่มก็จะระบายแรงๆ
อุ้ยครูแหม่มครูแตงว่าพอแค่นี้
ครูแหม่มทำแค่ให้ดูเฉยๆ
ทำให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะ
แล้วผลไม้เราก็ต้องเปลี่ยนสีนะคะ ไม่ใช่สีเขียวหมดเลย
ถ้าเด็กๆใช้สีเขียวหมดเลย มันจะสวยไหมคะ
ไม่สวย
ไม่สวยนะ
ครูแตงและแอปเปิลเขาต้องสีอะไรคะ
สีอะไรคะ สีแดง red
Red สี
แดงค่ะ
โอเคค่ะ ครูแหม่มก็จะระบายสีแดงไปที่ลูกแอปเปิล
ในขณะทำกิจกรรมนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คุณครูได้สอนไปให้เด็กๆได้นะคะ
อันนี้ครูแหม่มจะทำให้ดูประมาณแค่นี้นะคะ
แล้วเด็กๆคนไหนที่ทำใบงานเรียบร้อยแล้วถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ห้องให้ครูแตงครูทัศน์ครูแหม่มนะคะ ได้ดูว่าเอ๊ะเด็กๆเนี่ยทำใบงานได้สวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่าเอ๊ะเราจะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับ